ไทยไม่ได้
ชีวิต
อ่าเนี่ยดูหน้าคนคน
แล้วข้างนี้แล้วข้างนี้ได้แล้ว
ชีวิต
คนเขาเรียกอะไรนะ
ได้
น้องกลับมาไทยไม่ได้
โอ้ตรงนี้นิดนึงนะตรงเข้มเข้มมันนึง
น้องมันยังอยู่ที่โรงแรมเพราะว่าพาสปอร์ตน้องติดมาที่โย่พี่
อ่ะตรงนี้
อยู่ในกระเป๋าผม
โย่เออเมื่อกี้เราให้ดูแล้วดังนั้นเธอบินเมื่อไหร่นะ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ก็ต้องบินไปหาน้องเอาพาสปอร์ตไว้รอแล้วบินกลับ
tomorrow พรุ่งนี้ แม่ตอนนี้มันมีเรื่องนึงต้องปรึกษาแม่ละ
อะไร
ลูกแม่ทุกคนอย่างเช่นหนู
คือตรงเนี้ยมันกลายเป็นลาย
อย่างเช่นพี่โยเอออย่างเช่นเมื่อกี้เออซูริด้วยป๊อปปี้ด้วยต้องการจะมี
แต่อันเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ตา ตา โหลด
จะ take ทัวร์ไป
ได้
ยังไงนะแม่
เม็กซิโกเอาละเออ
คือตอนเนี้ยตาฝั่งเนี้ยมันเป็น
เราต้องไป
เออเออ
อย่างนี้
แต่อะไรก็ตาม
ใช่ปะ
สวัสด
นะคะวัน
เขามีเขา
แต่ว่า
นี้ที่ฉัน
มีเขามีวีซ่าแล้ว
ฝั่งเนี้ยเราเกลี่ย
เป็นก้อน
ฉันจิก
ไปแล้วมัน
กลมอย่าง
อีโยมาเพราะอะไร
แล้วแล้วมัน แล้วมันเป็นสามเหลี่ยมแต่อันเนี้ยมันเป็นตาเว้า
มันต้องส่งออก
ไว้
เฮ้ย
วิธีแก้คือ
เอาไม่เอาแล้วเหรอ
เตรียมตามที่บอกเนี่ยพุงเพิงเนี่ย
เราเติมสี เข้มนิดนึง
ไอ้พูดใหม่แม่พูดใหม่
เออ
เออล่ะ
เติม
ไอ้เนี่ยเมื่อกี้ยังยวบอยู่เลยพอแม่คำปุ๊บแม่แข็งขึ้นมาทันที
ใช่แม่มันเหมือนกัน
แม่แม่พูด
มันควรเป็นสามเหลี่ยม
นี่
แม่พูด
หรือมันควรเป็น
ใช่
แม่พูดพอแม่คำปุ๊บแข็งขึ้นมาทีแม่พูดน่า
ใช่ทำไม
ก็เมื่อกี้นิ่มอยู่พอแม่คำปุ๊บกราฟมันแข็งขึ้นมาทันที
กลัวมาก อ่า
ดังนั้นเนี่ยโย่ต้องส่งออก
ได้แล้วแค่นี้
อืม
เดี๋ยวจะออกไปทางไหนเนี่ย
อ่า
ของหัวตา
บอกรับรอง
เห็นไหมล่ะ
อืม
สะพรึง
เห็นไหมล่ะ
อ่ะคุณหนูโอปอ
ฮัลโหลปอ
ฮัลโหลโอปอใช้ใช้แฮชแท็กนี้ดีไหมโย่ฮัลโหล
ฮัลโหลโอปอ ดีนะแม่ฮัลโหล
หัวตาฝั่งนี้
โอปอ
โอปอ
มันจะไม่เข้มเนี่ยฝั่งแต่ฝั่งนี้มันเข้มแล้ว
เออ เออพี่ปอเนี่ยเขา
หัวตาเหรอ
แม่อุ้ย
ทำแอนนาพึงมาแล้วนะ
ใช่แม่ปุ้ยทำทัวร์เม็กซิโกหน่อยเต็มหมดเลยตอนนี้เอาแล้วเอาละ
เออนะคะ เพราะว่าแม่ต้องการให้มันราคาแบบว่าพวกเราไปกันแล้วก็เออย่อมยาว
เอา ใช่เราจะไปกรีดการ์ดกัน
เดี๋ยวก่อนพี่ปอนคนนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ
นี่ผม
เก่ง
รอดไหม
นั่นแหละ
ค่ะแม่รอดอันนี้น้องแต่งเองข้างนึงเลยนะแม่
ฮะ
เป็นไงมองหน้าแม่ปุ้ยสิลูก
อ่าตอนนี้พี่เสร็จเหมือนผีไปนิดนึง
ยังไม่เสร็จครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่จะบอกว่า
คือเพิ่งคือตาเอง
ที่ทุกคนพี่ปอนน่ารักมากเลยพี่ปอนถึงขั้นบนนะเนี่ยว่าถ้าเกิดน้องสำเร็จจะบวชพี่ปอนจะได้บวชวะ
โอ้ยจริงเหรอ
นี่ไงแม่
เราจะเพิ่งนี่ห้ามบวชจนกว่าน้องจะเสร็จ
เดี๋ยว
มงยาก่อน
วันที่สี่ค่ะแม่
ภารกิจ นะ
ให้ชี้ก่อน
วันที่สี่
บวชที่ไหน
ทีหนึ่งแม่ให้ชี้ก่อนทีหนึ่ง
วัดนาคปกค่ะ
อุ้ยเร็วมาก
อ่ะเดี๋ยวเราไปกันแล้วแล้วบวชนาน
เชิญ
เร็วมาก
เท่าไหร่
ยี่สิบวัน
โอเค
บวชเราเลิกเอาชัยก่อน
เร็วมากอะ
เออเราเราเอาเราไปงานบวชให้กับพี่เขา
กระเทยเร็ว
ขวางหน้าหก
เอาแล้วเจอกันแน่หน้านาคจ้ะ
เอาเลิกเอาชัยก่อน
นี่นี่นี่เดี๋ยวแม่จะทำ
ใช่ไหมเขาเรียกหน้านาคปะ
พรุ่งนี้จะทำใหม่ตรงนี้ห้องเนี้ยให้มันเป็นแบบก็เป็นห้องประชุมเป็นห้องอะไรยาว
ทำไมกันแม่
ยาวๆอ่ะ
ยาวๆ
เลย เดินพักได้เลย
ห้องเก็บ
สมาชิกเยอะเลกาซี่แม่ปุ้ย
ห้องเก็บของ
ตอนนี้
เยอะ
แองจี้
แม่เง่ามากเลยห้องเนี้ย
เพิ่มหัวตา
หนูไม่กล้าแฟนข้างหลัง
สีเข้ม
ลองเทเบิล
สีเข้มนะ
เมื่อก่อนห้องฉันสวยมากฉันขึ้นมาเรียนช็อกมากเลยเนี่ย
ตอนเนี้ย แล้วตอนนี้ดูสิ
ของเพิ่มข้างบนด้วย
รกไปหมดเลยสมบัติ
ใช่
ของสมบัติรัฐฐานนางงามหมดเลยเนี่ย
บ้าไปลูก
พอให้ตามันเปิดขึ้น
ดูนี่
คือโอปอสิ่งหนึ่งที่โอปอต้องเป็นเหมือนพวกพี่โยคือ หิวกระหายมี passion ตลอดเวลา
อืม ถูกต้องค่ะ
เข้าใจป่ะ
เราเรากินมงเลยกินให้ฟันหักเลย
หิวตลอดเวลาเออมีแน่นอน
เออ
<laughs> หิวข้าวอ่ะ
ตอนนี้ก็หิว
โอปอกินเยอะนะแม่
เยอะไหม
ควรควรแม่บอกให้กิน
เยอะมาก โอปอคนกินเยอะ
ออกกำลังกาย
วันนี้วันนี้มีแผนจะไปยิมอยู่ใช่ไหมฮะแต่ว่ามีประชุมก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยน้องมีมี train ทุกวันเลย
ทุกวัน
ทุกวันเมื่อวานก็
ใช่
เนี่ยมาแล้วตามมาแล้ว
ไปเดินเมื่อวานเทรนเนอร์ไม่ว่างก็ไปเดินเดินแบบ
เสร็จแล้ว
เออ
อืม
cardio อ่ะ
โอปอใช้นิ้ว่
ใช
ตอนนี้ ปุ๊บใช่ปะ
ผมก็เคยแต่งแบบพี่บอลนะ
อีกสี
สรุปเธอเป็นน้ำเต็มแก้วหรือล้นแก้ว
แม
มีแก้ว
่
แม่
แม่
แก้วอะไรแบบ
เป็น มีแก้วหลายใบพี่บอลบอกมีแก้ว
เอ
เออ
หลาย
อ
ไม่มีไม่มีเต็มสักแก้ว
ใบ
เติมได้เรื่อยๆมีเป็นโอ่งค่ะ
พอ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 สีแตะมาใช่ปะเท่านี้นะ
เป็น
เขาปอเป็นโอ่งค่ะ
พอพอแตะที่กลางกลาง
โอมาเป็นโอ
ตาดำอยู่ตรงไหนอะแตะไปเลย
อ๋อกลางๆอ๋อโอเค
ไอพี่ปอนเดี๋ยวแม่จะฝากพี่ปอนสอนแพทริกสอนพี่โยด้วยนะว่า
อ๋อตอนนั้น
ได้ครับ
แต่งหน้าผู้ชาย
แต่งหน้าผู้ชายเหรอคะแม่
ผู้ชายมันก็มีการ make up ถูกป่ะเวลาขึ้น on stage เนี่ย
ใช่ครับ
ผู้ชายแต่งหน้ายาก
เรา
ใช
นะ
เคยแต่งด้วยกัน่แล้ว
ยากนะ
ใช่ผมเคยแต่งวิดีโอแล้วรอบ
ตอนเดินแบบเคยแต่งด้วยกัน
ไม่แต่นี่เขาต้องสอนเพราะ
อืม
ครับ
ว่าเวลาโย่หรือแพทริกเวลา
ใช่ ตาดำอยู่ตรงไหนแตะไปเลย
จะต้องประกวดอินเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะมาพึ่งช่างถูกป่ะ
จริงอันนี้จริง
เกิดช่างทำบ้งแล้วจะทำไง
อยู่นู่นก็ทำทำเอง
นั่น
ผู้ชายไม่ได้แต่งง่ายนะแม่
อืม
ใช่หนูว่าผู้ชายยากกว่า
มันต้องแต่งให้ดูไม่โป๊เลย
ใช่
ผู้หญิงอ่ะ
พี่เนาะ
แต่งให้หล่อ
แต่งยังไงให้มันดูเหมือนไม่แต่งอ่ะ
เออ
ต้องขึ้นไปสูงมากไหมคะแม่
สูง
โอเคสูงหน่อยลูก
เออสูงหน่อยเดี๋ยวจะไปสรรหาอาหารพวกหล่อนกินกันเลย
โอ้ขอบคุณค่ะแม่
เดี๋ยวผมไปกับแม่เลย
เออ
อยากกินชาบูอ่ะ
เอาคุณพี่โยสวัสดีค่ะสวัสดีบ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบายทุกคน
แม่ทำแม่ทำทานเหรอคะหรือแม่ซื้อ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับรอเชียร์น้อง
หล่อมาก
แม่ทำอะไรคะ
โอปอลนะครับ
เห็นไหมล่ะหล่อมาก
ก็
ฮัลโหลโอปอล
อาจารย์เอเอาแกงส้มมาให้มีแกงส้มมีแกงส้ม
ฮัลโหล บินเก่งเหลือเกินคนเนี้ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
โอ้ยร้อนจังเลยพี่
โอเค
แล้วก็
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
หมูแดดเดียว
อ่าฮะ
เลิศมากเห็นไหมล่ะ
พอแล้วอย่ากินเยอะอะไรนะ
บอกแม่บอก
พอแล้วอยากกิน
ร้อนนะบอกบอกเสื้อร้อนจังเลยเหรอแม่ดูดิลูกลูกแม่แต่ละคนอ่ะ
แม่ผมร้อนผมร้อนเลยอะแม่โอ๊ย แม่ผมร้อน
ตรงไหนต่ออีกอะคะ
ใช่
เดี๋ยวเอาไปยืนข้างหน้าฟ้าผ่าทุกคนนี้ละ
นั่นแหละ
คน
ตก
เวลาเราลงเราลง
ตกเลยนะ
ไม่คือจะบอกว่าอะไรว่า
โค้งเหมือน
อ๋อ
คือ
ย่อเป็นคนที่ตลก
หัวตาด้วยนิดนึงเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะโค้งแค่ข้างบน
เป็นเมื่อกี้แม่คุยกับเขาว่าจะจะทำ
แม่ขอโทษนะคะ background ข้างหลังอะ
นะ
<laughs> มัน
อ๋อข้างนี้สวยแล้ว
ได้
คือปกติแม่ปุ้ยอะไม่ได้อย่างเงี้ย
Backstage backstage
ไม่ได้เลยนะจะบอกเลยเละ
ได้
เล็กมากที่สองอะไรมั้ง
กล่องไอ้นั้นเนี่ยแม่ยูนิคไง
อ๋อชุดนี้
ใช่
เดี๋ยวน่าจะขายแล้วเนี่ย
นั่นแหละ
เออแม่มาไลฟ์ไก่กันบ้างดีกว่า
ไม่โคตรนกเลยอ่ะ
เนี่ยเขายังไม่ได้ F ชุด Unix ครับ
เสร็จแล้ว
แม่ after party เอาไปขายได้ไหม
เออมีแอนโท
นุ้ยดัด
แต่ละคนนี่
เนียเลยนะ
ขนตาแล้วเหรอ
มาก
จะเสร็จแล้ว
อันนี้หนูเซียนอยู่ละดัดขนตา
โยทำดีๆเราเป็นดารา
คุยจากโทซีที่เราบ้าน
ได้
มีอะไรวะ
ประมาณนี้
แม่ดูอะไรนะยูนิคไงแม่
พนิดาพนิดาไอ้ดินสอนะ
เขื่อนจินดาดินสอ
ดินสอ
อันนี้ช่วงอะไรครับ
ช่วงเคลียร์ห้อง
ช่วงนี้โกดัง ช่วงเคลียร์
แม่ทำไมมีกระเป๋าใบหนึ่งเขียนว่าเสบียงยี่สิบสองกิโลกรัม
สเปงกินไง
อันกระเป๋านี้ก็จะต้องไปเม็กซิโกกันแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
เท่านั้น
โยกเที่ยวเม็กซิโกดีกว่าปะ
ก็คือรถคือรถมือแม่ทุกวันละ
นี่ไงแม่เดี๋ยวรอแม่สรุปมา
แม่ ถ้าถ้ามันตรงกันกับช่วงที่ผมต้อง
พวกหนูคุยกันอยู่
เออต้องปฏิบัติภารกิจเพราะว่าส่งออก
อ่าเออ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 
แต่ถ้าไม่ตรงก็ไปอยู่แล้วแหละ
ส่งออก
อย่าไปเชียร์น้อง
แต่เธอต้องอึ๊บอึ๊บนะเธอจะปล่อยตัวไม่ได้พี่โย
ครับ ก็เมื่อกี้แม่ก็จับแล้วแม่บอกแข็งเลยอ่ะ
ไป
เห็นไหมล่ะ
ก็มันแข็งตอนจับไง
ไปแบบมีตำแหน่งใหม่เปล่าโย
อุ๊ยแต่พี่โยดูแลตัวเองตลอด
อ่า
เออ
นะ
ใช่ใช่
ใช่
พี่โยดูดีตลอด
เนี่ยเดี๋ยวจะไปยิมแล้วครับ
แต่โยมีวินัยโยมีวินัย
ไปยิมกันไหมจ๊ะ
อันนี้มันทำไมมีห้องนี้ทำไมมีไอ้นี่สอง
มันหักอะแม่
ไม่เป็นไรค่ะได้
อันเลย
ไม่รู้แม่มันอยู่ตรงเนี้ยนั่นน่ะ
อีกนิดไหมคะ
สวย
งง
มันจะอยู่ตรงนั้น
อย่ามันไม่ควรไอ้นี่เกินใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเดี๋ยวเอามา
แต่ของตรงนี้เต็มโอเคคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
ไปหน้าต่อไปเดี๋ยว
เดี๋ยวไปกำลังใจโอปอแต่งหน้าต่อ
ขอบคุณนะคะ พี่โยขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โยกลับเลยเหรอ
เป็นกำลังใจน้องโอปอแต่งหน้ากัน
กลับมา
เดี๋ยวลงไปทานข้าวนะคะแม่
ต่อเนี่ยเพชรแก้มอ๋อจริงฉันฟังทุกวัน
ข้างนี้สวยกว่านิดนึง
ใช่ค่ะ
Enjoy ดิ enjoy ดิ
สวีได้นะ สวี
มันหักนิดนึง
หักได้ชอบ
เป็นไงบ้างคะทุกคน so far น่าจะครึ่งทางแล้วเนอะแม่เนอะ
ใช่เนี่ยแป๊บเดียวดูสิ
แบตหนูไม่ยังไม่หมดใช่ไหมพี่อุ๊บพี่อุ๊บดูดีๆนะ เดี๋ยวคนดู
ใกล้แล้วเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวคนดูอันนี้ไปนะ
ทุกคนอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ เราปิดไลฟ์ใน ไอ จี น้องแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปไลฟ์ใน
เอาไปต่อใช่ไหมโอเค
เอ็ม ยูที ไปไลฟ์ใน เอ็ม ยู ที ให้นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวให้น้องเอาโทรศัพท์ของปอไปชาร์จแบตก่อน ไปเจอกันในเพจ เอ็ม ยู ที นะจ๊ะ ไป bye bye บุยบุย love you.